สวัสดีค่ะ มาพบกับข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีประเด็นข่าวที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางประภาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวตินติมาดวงไทย นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมพิธีถวายเทียนพรรษาพระราชทาน และเข้าร่วมกิจกรรมคั่วตอก เนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร โดยมีว่าที่ร้อยตรีพีรพันธ์ สุวรรณโอภาส ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธี ในวันเดียวกัน เวลา สิบหกนาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวปัทวรรณ สังช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมพิธีตักบาตรธูปเทียน เนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ลานโพธิ์วัดพระมหาธาตุ วรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายขจรเกียรติรักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธี วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงแรงงาน และเทศบาลเมืองนครศรีธรรมราช ร่วมเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารและน้ำปานะ โครงการบรรพชาอุปสมบท เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงฉัน วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนางเยาวดีเพชรเกลี้ยง ประกันสังคมจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธี ในวันเดียวกัน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมอบรมการให้ความรู้แก่สมาชิกกบข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในหัวข้อ รู้ก่อนเกษียณ เตรียมพร้อมรับเงินกบข ณ ห้องประชุมอรพิน ชั้นสอง โรงแรมทวินโลตัส นครศรีธรรมราช เพื่อรับทราบเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์การเป็นสมาชิก รวมทั้งบริการอื่น ที่เป็นประโยชน์ต่อการวางแผนการเงินของสมาชิกกบข.
วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นางสาวอัจฉรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยนายอภิเชษฐ์สุขเกษม นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมเป็นเกียรติและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ภารกิจของหน่วยงาน ในการจัดฝึกอบรมครูขอ เครือข่ายแรงงานอิสระระดับชุมชน ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ณ ห้องประชุมอำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช ในการนี้ นายภูมิพัฒน์เหมือนจันทร์ โฆษกกระทรวงแรงงาน และคณะเข้าร่วมเป็นเกียรติและประชาสัมพันธ์ภารกิจของกระทรวงแรงงานด้วย มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน แปดสิบสอง คน ประกอบด้วย กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน หมู่บ้านละหนึ่งคน มีนายวิรชัย ชุมแก้ว นายอำเภอชะอวด เป็นประธานในพิธีเปิด ในวันเดียวกัน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางปัทวรรณ สังช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการครบรอบ สิบ ปี ศูนย์ดำรงธรรม นำสุขสู่ปวงชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาล และกระทรวงมหาดไทย ในภารกิจของศูนย์ดำรงธรรมและภาคีเครือข่ายด้านการร้องเรียนร้องทุกข์ให้มีการตอบสนองต่อนโยบายอย่างมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมศรีวิชัย ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายไตรรัตน์ ชัยรัตน์ เป็นประธานเปิดโครงการ วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวอัจฉรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นายอภิเชษฐ์สุขเกษม นักวิชาการแรงงาน ตรวจบูรณาการคุ้มครองแรงงานในเรือประมงทะเล ร่วมกับหน่วยป้องกันและปราบปรามประมงสิชล ศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกนครศรีธรรมราช สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขานครศรีธรรมราช สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อป้องกันการกระทำผิดกฎหมายในทะเล พื้นที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช อำเภอท่าศาลา และอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยการดำเนินการตรวจเรือประมง จำนวน ห้า ลำ ลูกจ้างรวม หกสิบสี่ คน เป็นสัญชาติไทย สิบ คน สัญชาติเมียนมา สามสิบสาม คน และสัญชาติกัมพูชา ยี่สิบเอ็ด คน ทั้งนี้จากการตรวจสอบไม่พบการกระทำความผิด ไม่พบการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ในวันเดียวกันเวลา เก้านาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุมสำนักงานครั้งที่ เจ็ด ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติงานราชการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลการปฏิบัติงานสามารถดำเนินการเป็นไปได้ตามเป้าหมายที่กำหนด ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ในวันเดียวกัน เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางณัฐยา ธรรมรัตน์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวสุกัญญา รำพึงนิต เจ้าพนักงานแรงงาน เข้าร่วมกิจกรรมบรรพชาอุปสมบท พระภิกษุสามเณร และวิปัสสนาเพื่อคนทั้งมวล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดสุชน ตำบลทุ่งใส อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนางสมศรี แสงแก้ว วัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในพิธี
วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกา นางสาวอัจฉรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวกาญจนาคงศักดิ์ เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงาน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาคลองทุ่งปรัง เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ คลองทุ่งปรัง อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช โดยมีนายศรีธรรมราชแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในพิธี ในวันเดียวกัน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นายกฤตกรเทพกูล เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงาน มหกรรมแก้หนี้ สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรม ครั้งที่ สี่สิบ จังหวัดนครศรีธรรมราช ณ ห้องมงกตรัฐ แกรนด์ โรงแรมทวินโลตัส อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีพลตำรวจโทพัฒนวุฒิ อังคณาวิน ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่ประจำกระทรวงยุติธรรม เป็นประธานในพิธีเปิดงาน และมีนายสมพงษ์มากมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นผู้กล่าวต้อนรับ ในวันเดียวกัน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยนางสาวปัทวรรณ สั่งช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมเป็นเกียรติและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ภารกิจของหน่วยงาน ในการจัดฝึกอบรมครูขอ เครือข่ายอิสระระดับชุมชน ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ณ ห้องประชุมอำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ในการนี้นายภูมิพัฒน์ เหมือนจันทร์ โฆษกกระทรวงแรงงานและคณะเข้าร่วมเป็นเกียรติและประชาสัมพันธ์ภารกิจของกระทรวงแรงงานด้วย ทั้งนี้มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน ประกอบด้วย กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน หมู่บ้านละหนึ่งคน โดยมีนายธีรนาถ เอสนาชาตัง นายอำเภอทุ่งสง เป็นประธานในพิธีเปิด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ขอบคุณค่ะ ดัง